สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับทำไมหัวเป็นบ่ายนะ <laughs> ประจำวันอาทิตย์นะครับเอ้ยไปใหญ่แล้ว <laughs> ประจำวันพฤหัสบดีครับ ประจำวันอาทิตย์เลยฮั่งเส็งเปิดวันอาทิตย์ด้วย ฮั่งเส็งเมื่อวานพิกัดมาเหมือนเดิมนะครับสังเกตดูเสียดายเหมือนกันที่ตัวเน้นไม่มานะครับ แต่ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันนะเช้านี้ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้เนาะมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ในใจเธอครับฝากไว้ในใจเธอ ก็ เช้านี้เป็นเช่นไรเช้านี้เด่นสุด7ครับผม ก็ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับอันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ แล้วก็ใครเดินทาง กับภูมิลำเนาครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ โอเคครับผม ยังไม่ทันวางนะจะลาอะไรเงี้ยไม่ใช่เบอร์นะวันนี้27บวก73ครับ27บวก73บวก73คือจับที่บวกนะครับผม57 03 97 43มัด9เข้าไปครับผมมัด9เข้าไป ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งครับ 11 โมงตรงครับมาลุ้นกันฮั่งเส็งน่าจะลุ้นพรุ่งนี้ฮั่งเส็งน่าจะมี1รอบครับเพราะผมดูจากปฏิทินแล้วเขาเปิดทำการแต่ปิดเร็วกว่าเดิมครับน่าจะเปิด1รอบพรุ่งนี้น่าจะมีจีน นะจีนกับฮั่งเส็งที่เปิดนะครับงั้นก็ลุ้นเอาแล้วกันนะพรุ่งนี้ครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผม